มดดำคชาภาถือเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดทิมพิธาพร้อมอวยพรแบบนี้บอกเลยทั้งตื้นตันและซึ้งใจมาก เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของคนทั้งประเทศเลยก็ว่าได้สำหรับทิมพิธา ที่สร้างปรากฏการณ์คนยังแห่ติดตามและให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามหลังชวดเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ ของประเทศไทยและเนื่องในวันนี้วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันคล้ายวันเกิดของทิมพิธา อีกทั้งก่อนหน้านี้วันที่ สี่ กันยายนทิมพิธาได้ไปออกายการแฉที่มีมดดำคชาภา น็อตวรฤทธิ์ ดีเจดาด้าและแจ็คเฉลิมพลเป็นผู้ดำเนินรายการงานนี้ด้านมดดำก็ได้อวยพรวันเกิดให้ทิมพิธา อีกด้วยมดดำอวยพรวันเกิดทิมพิธา ซึ่งมดดำได้ทำอวยพรวันเกิด โดยมดดำได้บอกว่าฝากไปให้น้องที่พิมพ์เพราะว่าตั้งใจทำมากๆ เป็นเค้กวันเกิดคุณและยังได้โผล่เข้ากอดพร้อมอวยพร ทิมพิธาเอาไว้ว่าขอให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง และขอให้ปลอดภัยทุกอย่างสิ่งที่ทิมหวังไว้ตั้งแต่เด็กๆอยากจะเห็นวันนั้นวันที่คุณเป็นนายกรัฐมนตรี และส่วนของด้านเค้กเป็นเค้กที่ออกแบบมาให้เหมือนทิมพิธาโดยเฉพาะบอกเลยว่าน่ารักมาก ไม่เท่านั้นมดดำก็ยังได้ทำการถือเค้กมาเสิร์ฟพร้อมอวยพรอีกครั้งว่าขอให้คุณมีความสุขมากๆ ขอบคุณที่ประเทศไทยนี้มีคนชื่อทิมพิธา ขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆและยังได้มอบของขวัญสุดพอเศษให้อีกด้วย